はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 หรือ PHANTASY STAR ONLINE 2 นะครับ และในคลิป Q&A pso2 ใน part ที่ 2 นี้นะครับ ก็จะต่อจาก part แรกนะที่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ class Gunner Sub Fighter ที่ผมเล่นอยู่นะครับ ซึ่งก็ได้มีการเตรียมข้อมูลเอาไว้เรียบร้อย แต่ว่าก็ได้มีคนมาถามคำถามจากในครั้งก่อนนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องเดียวกันพอดี ก็เลยอยากจะหยิบในเรื่องของคำถามจาก part ก่อนเนี่ยมาตอบกันในคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลย มาเริ่มจากคำถามแรกนะครับ แล้ว subclass Fighter เกี่ยวอะไรเหรอครับ ผมเล่น Gunner sub Phantom ไม่ได้เหรอครับ แล้วก็มีคนตอบกลับมาด้วยว่าเล่นได้ครับ subclass ตามความถนัดแต่ละคลาสมีข้อดีและข้อเสียต่างกันไป ซึ่งก็ตอบได้ตรงใจผมมากเลยนะ ซึ่งในกรณีที่เราเลือก subclass ได้นะครับ เราก็ต้องมานั่งดูด้วยว่าคลาสที่เราเลือกมา มันมี skill อะไรบ้างที่มันจะมาช่วย support ให้กับคลาสหลักของเราได้ อย่างเมื่อกี้เนี่ยเขาถามเกี่ยวกับตัว class Gunner sub Phantom ใช่ไหมก็คือจะเป็น class หลัก class Gunner class sub ก็คือเป็น class Phantom นะครับ เราก็ต้องมานั่งดูว่า skill ของ class Phantom เนี่ยมันมี skill อะไรบ้างที่มันจะมาช่วย support ให้กับคลาสหลักของเราได้ ก็จะมีอย่างเช่น skill All Attack Bonus PH นะครับ เป็น skill ที่เป็นการเพิ่มพลังโจมตีใช่ไหมซึ่งพลังโจมตีสาย R ก็จะมีการเพิ่มไปอีก 30%นะครับ มี skill Full Drive ที่ทำให้เกรดเกียร์เนี่ยเพิ่มมากขึ้น ซึ่งสำหรับตัว class Gunner ที่มีอาวุธหลักเป็น Twin Machine Gun ซึ่งเป็นอาวุธที่มีเรื่องของเกรดเกียร์พอดี ก็สามารถใช้งานกับตัว skill นี้ได้เหมือนกันนะครับ มี skill เพิ่มพลังโจมตีกับเพิ่มอัตรา critical อยู่ด้วย แต่ว่าอันเนี้ยมันจะขึ้นอยู่กับ max PP ของตัวผู้เล่นด้วยนะ ถ้าหากมีเยอะเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มได้มากขึ้นตามไปนะครับ มี skill ที่เป็นการช่วยเพิ่ม PP ที่เร็วขึ้น มีเรื่องของตัวการ support เรื่องของตัว skill เวทด้วย ซึ่งตอนที่เราเล่นsubclass เป็น class Phantom นะครับ ถึงแม้ว่าคลาสหลักของเราเนี่ยมันจะเป็นคลาสที่ใช้ skill เวทไม่ได้ก็ตาม ก็ทำให้เราสามารถใช้ในเรื่องของตัว skill เวทได้เหมือนกันนะ แต่ว่าในกรณีของ class Gunner เนี่ยมันอาจจะไม่ได้หยิบในเรื่องของ skill เวทมาใช้ในการโจมตีหลักสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ในการ heal ใช้ในการพลิกแพลงอย่างเช่นการวิ่ง หรือไม่ก็ใช้ในการต่อ chain ประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเราเลือก subclass เป็น class Fighter อย่างที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ล่ะ มันจะมีจุดเด่นอะไรบ้าง ก็คือจะมีจุดเด่นอย่างเช่น เป็น skill stand นะครับ เป็น skill Brave Blue Stand แล้วก็ Wild Suit Stand ก็คือเป็น stand ที่แบบใช้ในการตีหน้ากับตีหลังที่ก็ขึ้นอยู่กับการกดใช้งานด้วยว่า เราในจังหวะนั้นเนี่ย ถ้าหากเรากด Brave Stand จะตีหน้าแรงขึ้น แต่ถ้าเป็น Wild Suit Stand ก็คือจะตีหลังได้แรงขึ้นประมาณนี้นะครับ มี skill อะดรีนาลีนที่แบบเป็นการเพิ่มเวลาของการ buff ให้มากขึ้น มี skill Take Art JA Bonus กับ Take Art JA PP Save นะครับ ในกรณีที่เรากดใช้งาน PA หรือว่า skill เวทที่แตกต่างกันแบบกดโดนจัด Attack เนี่ย มันจะมีการเพิ่ม damage ที่มากขึ้น แล้วก็มีการ save ในเรื่องของ PP ด้วย มี skill Chase ที่ถ้าหากศัตรูติดสถานะผิดปกติ เราก็จะตีแรงขึ้น มี skill PP R Slayer ในกรณีที่เรามี PP ต่ำกว่า 50% มันก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีให้กับเราประมาณนี้นะครับ นี่คือจุดเด่นของตัว class Fighter แบบโดยรวมๆนะ ก็คือจะเป็นการแบบโจมตีไปเลย แต่ว่าถ้าหากใครที่เพิ่งเล่น class Gunner เป็นครั้งแรกแล้วก็แบบเพิ่งจะมาจับนะครับผมจะแนะนำว่าให้เล่นเป็น class Gunner Sub Hunter นะครับ เพราะว่า Sub Hunter เนี่ยมันจะมีทั้ง skill ที่เป็นการโจมตี แล้วก็มี skill ที่แบบเป็นการป้องกันอยู่ด้วย สายโจมตีก็จะมีอย่างเช่น JA Bonus 1 JA Bonus 2 Full Stand ข้างล่างนี้ ส่วนป้องกันก็จะมีอย่างเช่น Guard Stand Automate Half Life Massive Hunter แล้วก็ Iron Will ประมาณนี้นะครับ ถ้าหากเป็น Automate เนี่ย ก็คือถ้าหากเรารับความเสียหายมาแล้ว HP ของเราต่ำกว่า 50% skill นี้ก็จะ Active ทำให้มีการกดใช้งาน item ยาโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ซึ่งเป็นการกดแบบว่ามันจะแบบฟื้นทันทีเลยนะ ไม่ได้มีการออก action การดื่มยาอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วน skill Massive Hunter เป็น skill ที่ถ้าหากมีการกดใช้งานไปแล้ว เราจะต้าน knockback แล้วก็เป็นการลดความเสียหายลงด้วย ส่วน Iron Will ก็คือ skill ที่ถ้าหากเรารับ damage จนถึงตาย มันจะมีการ save HP ของเราให้เหลือแค่ 1 HP นะครับ แต่ skill เนี่ยเป็น skill ที่มีโอกาสติดกับไม่ติดด้วยนะ ก็คือถ้าหากเป็น skill ตอนเลเวล1นะครับ มันจะมีโอกาสติดแค่ 30%มีระยะเวลาอมตะ 1 วินาที แต่ตอนเลเวลสูงสุดเลเวล10เนี่ย มันจะมีโอกาสติด 75%แล้วก็เป็นอมตะ 5 วินาทีด้วยนะครับ ก็เป็น skill ที่สามารถช่วย save ชีวิตให้กับเราได้ ซึ่งสำหรับตัว class Gunner เนี่ย มันจะมีmovement การ roll การหลบที่ถ้าเพิ่งจับครั้งแรกก็อาจจะไม่ค่อยชินใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เลือก subclass Hunter ไปก็จะสามารถ save ชีวิตได้ แต่ว่าถ้าเป็น class Fighter เนี่ย มันจะเน้นหนักไปที่พลังโจมตีเลย ก็คือแบบเน้นโจมตีอย่างเดียวก็คือโจมตีแรงมาก แล้วก็มันจะมา support กับในเรื่องของการ roll มากกว่าด้วยนะครับ คือในเรื่องของpart ก่อนแล้วเนี่ย ผมได้สอนเรื่องเกี่ยวกับการกดโจมตีแบบ roll ที่เป็น skill ตอนเวล85แล้วใช่ไหม Another S Roll Art Mode นะครับ ซึ่งวิธีการกดใช้งานก็คือการกด roll กับกด PA ใช่ไหมซึ่งการกดการใช้งานท่านี้นะครับ มันไม่ได้ใช่การกด JA ซึ่งสำหรับตัว class Hunter เนี่ยที่มี skill อย่าง JA Bonus ก็คือถ้าหากเราทำการโจมตีแบบกด JA ได้ มันจะมีการเพิ่ม damage bonus ให้ใช่ไหมซึ่งส่วน skill เนี่ยมันจะไม่ได้มาช่วยกับการ roll เพราะว่าการ roll ไม่ใช่การกด JA นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเทียบ damage กับการ roll 2ครั้งเนี่ย class Fighter จะทำ damage ได้มากกว่านั่นเอง แต่ว่าถ้าหากเป็นการกด JA เนี่ยในเรื่องของ class Hunter ก็จะทำ damage ได้ดีกว่าประมาณนี้นะครับ แต่ class Fighter ก็ทำได้เหมือนกันนะ แต่มันจะเป็นเงื่อนไขของ skill ตัวนี้นะครับ อยู่ในเอ่ย ก็จะเป็น skill Take Art JA Bonus นะครับ คือ skill อันเนี้ยมันจะทำให้เวลาที่เรากดใช้งานท่า PA หรือว่าท่าของตัว skill เวทแบบกดโดนจะ Attack แบบไม่ซ้ำกันเนี่ย มันจะมีการเพิ่ม damage ที่มากขึ้น หมายความว่าในตอนแรกนั้นเรากด PA ตัวหนึ่งไป แล้วครั้งที่ 2 ต่อไปเนี่ย เราก็ต้องกดโดนแบบ JA แล้วก็ต้องเปลี่ยนท่าด้วย ถ้าหากว่าเราทำสำเร็จ skill นี้ก็จะ Active ทำให้มีการเพิ่มพลังโจมตีที่มากขึ้นนะครับ หรือก็คือ class Fighter เนี่ยเป็นคลาสที่ถ้าเรากดใช้งาน PA ก็ควรจะกดแบบหลากหลาย ไม่ควรกดสแปมนะครับ แต่ถ้ากดสแปมเนี่ย class Hunter จะทำ damage ได้ดีกว่านะครับประมาณนี้ ซึ่งแต่ละคลาสอ่ะมันก็จะมี skill แล้วก็มีเงื่อนไขแตกต่างกันไปก็ต้องมานั่งดูกันด้วยนะครับ แต่ถ้าหากเป็นคลาสอื่นล่ะ class Ranger แบบอันนี้ขอเร็วๆเลยนะ class Ranger ก็จะมีแบบเป็นการเพิ่มพลังโจมตีเกี่ยวกับการสาย R ที่แบบตรงกับ class Gunner อยู่แล้ว มีพวก skill กระสุน weak ใช่ไหม ส่วน Force กับ Tech ก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับคลาส Gunner เท่าไหร่เพราะว่ามันจะเป็น skill ที่เกี่ยวกับการ support เกี่ยวกับตัว skill เวทคลาส Braver มันจะมี skill stand ที่เป็น average stand กับ weak stand นะครับ ส่วน Bouncer ก็จะมีอย่างเช่นskill field ใช่ไหมมี skill field 2แบบ skill buff 2แบบ แล้วก็จะมี skill stand ที่เป็น Element กับ Break Stand ด้วย ส่วน Summoner skill ที่สามารถใช้งานกับคลาสหลักได้ก็จะมีอย่างเช่น HP Restore Rate Auto Attack Bonus ไอ All Attack Bonus นะครับ ขออภัยพูดผิด แล้วก็มี skill weak แบบส่วนตัวด้วย มีการเพิ่มพลังโจมตีแบบ status มี PB Advance ประมาณนี้ ส่วนคลาส Phantom ก็อย่างที่บอกไป คลาสเอโทวาลูจะมีอะไรบ้าง ก็จะมี HP Restore Rate ของตัวเอโทวาลู All Attack Bonus ET มีเอโทวาลู JA Bonus เอยมีเรื่องของการ save ในเรื่องของ PP ที่แบบเป็น อะไรเป็นท่าเดิม คือถ้าว่าใครที่จะสแปมแต่ PA ตัวเดิมๆเนี่ยคลาสเอโทวาลูก็จะตอบโจทย์พอสมควรนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นคลัสเตอร์ใช่ไหมคลัสเตอร์ก็จะเป็นอย่างเช่น การ support เกี่ยวกับตัวอาวุธการ slash เอยลัสเตอร์อาร์วอเทดมี skill Take R JA Multi Bonus มี Killing R Restore มีเรื่องเกี่ยวกับตัว skill buff อะไรพวกนี้นะครับ คือตรงเนี้ยก็เป็น skill ที่จะสามารถช่วย support กับเรื่องของตัว subclass ได้ ก็ต้องนั่งดูว่าสำหรับคลาสเนี่ยมันจะมีจุดเด่นอะไรไหมมี skill อะไรที่สามารถมาช่วย support ให้กับคลาสหลักของเรานะครับ แล้วก็จากคำถามเดิมนะครับ ก็มีคนตอบกลับกันมาเยอะเหมือนกันนะ อย่างเช่นคำตอบนี้นะครับ Fighter ทำให้กลิ้งยิงแรงและยิ่ง HP PP เหลือน้อย ยิ่งตีแรงมากขึ้น และมี Passive ได้คีฟรีๆ 25%ทำให้ไม่ต้องใส่แหวน R Critical ได้ เอาทีละเรื่องกันละกันก่อนอื่นเลย Fighter ทำให้กลิ้งยิงแรงนะครับ ซึ่งอันนี้ก็บอกไปเมื่อกี้แบบไกลๆแล้วนะว่า การกด roll ก็คือ Another S Roll Art Mode เนี่ย มันไม่ใช่การกดแบบโดน JA เพราะฉะนั้นในกรณีที่เทียบกับ Hunter กับ Fighter เนี่ย Fighter ทำ damage ได้ดีกว่านะครับ ส่วนถัดมาก็คือ และยิ่ง HP PP เหลือน้อยยิ่งตีแรงมากขึ้น อันนี้ขอแก้เรื่อง HP นิดหนึ่งนะครับ คือคลาสกันหลักของเราเนี่ยเป็นคลาส Gunner ใช่ไหมซึ่งคลาส Gunner นะครับ มันจะมี skill ตัวนี้อยู่ด้วย ก็คือ อะไรนะ Perfect Keeper ก็คือในกรณีที่เรามี HP มากกว่า 75%มันจะมีการเพิ่ม damage ให้กับเรานะครับ ซึ่งสูงสุดเนี่ยก็คือ 20%เลยนะ หมายความว่าคลาส Gunner เป็นคลาสที่ไม่ควรจะโดนโจมตีเลย ก็ควรจะมี HP แบบเต็มๆเอาไว้นะครับ แต่ว่าสำหรับคลาส Fighter เนี่ยมันจะมี skill ที่อาจจะขัดแย้งกับตัวคลาส Gunner อยู่บ้าง ก็คือจะเป็นพวก skill Half Life Slayer ก็คือเวลาที่เรามี HP ต่ำกว่า 50%เนี่ย มันจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีมากขึ้นใช่ไหมแต่ว่าในเมื่อคลาสหลักของเราอ่ะ มันมี skill Perfect Keeper ที่เป็นการเพิ่มพลังโจมตีเมื่อเรามี HP เต็ม มันก็เลยอาจจะเกิดการขัดแย้งกัน ซึ่งในกรณีของตัวการเป็น subclass ในครั้งนี้นะครับ ผมไม่ได้อัพ skill ที่เกี่ยวกับ HP น้อยลงเลย เพราะว่ามันไม่ได้ช่วยเรื่องเกี่ยวกับพลังโจมตีมากขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของคำตอบนี้เนี่ยมันถ้าหา PP เหลือน้อยเพิ่มพลังโจมตีมากขึ้นจากตัว skill PP Slayer เนี่ยโอเคอันนี้ถูกนะครับ แต่ว่า HP เหลือน้อยเนี่ยไม่ควรนะครับในกรณีที่เราเล่นเป็นคลาส Hunter นะ แล้วก็ถัดมาก็คือ แล้วมี Passive ได้คีฟรีๆ 25%ทำให้ไม่ต้องใส่แหวน R Critical ได้ ซึ่งตัว passive ที่ว่าเนี่ยหมายถึงอะไรครับ passive ที่ว่านี้คงไม่ได้หมายถึง Critical Strike นะ skill Critical Strike คือ skill ที่จะมีการเพิ่มพลังโจมตี damage critical แล้วก็เพิ่มอัตรา critical ด้วย แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็น skill เฉพาะ main class class gunner ในกรณีที่เราเลือกเป็น subclass เนี่ยยังไงมันก็ไม่สามารถใช้งานในเรื่องของ skill ตัวนี้ได้นะครับไอ้ส่วนที่แบบเพิ่มอัตรา critical เนี่ยมันจะเป็น skill ของตัว stand ก็คือเป็นเบบู stand กับไวสุ stand ในกรณีที่เราตีหน้าหรือตีหลังตามการกดใช้งานเนี่ยก็จะมีการเพิ่มอัตรา critical ให้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของตัว class fighter เนี่ยมันก็จะมีข้อเสียตรงที่ว่าเราจะใช้เรื่องของตัวแหวน R critical ไม่ได้นะ เพราะว่าแหวน R critical นั้นมันเป็นแหวนที่ใช้งานได้เฉพาะในกรณีที่เราไม่ได้เลือกเป็น class fighter เพราะฉะนั้นในเรื่องของ skill แหวนเนี่ยความจริงแล้วถ้าหากเลือก subclass เป็น class fighter มันจะเสียเปรียบตรงเรื่องนี้ซะมากกว่านะครับทีนี้ต่อไป Sub fighter เพิ่ม damage chain ด้วยงับน่าจะนะ พอดีอ่านผ่านๆคลาสนี้อันนี้ไม่จริงเลยครับ ไม่มี skill อันไหนของ class fighter ที่บอกว่าจะเพิ่ม damage chain ให้มากขึ้นนะ ไม่มีเลยนะครับ skill chain ที่ว่าก็คือจะเป็น skill ตัวนี้นะ Chain Trigger skill Chain Trigger ก็คือจะเป็นการต่อ combo ไว้บนตัวศัตรูจุดหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ถ้าหากว่าเรากดใช้งาน PA ตัวไหนไปก็ตาม มันจะเป็นการระเบิด chain ทำให้การโจมตี PA ของเราเนี่ยมันจะแรงขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเพิ่ม damage จริงๆของตัว chain เนี่ยก็คือเป็น skill ที่เกี่ยวข้องกับการกดโดน JA หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับการกดใช้ท่า PA ประมาณนี้นะครับ ถ้าหากว่ามันมี skill ที่มันมาช่วยเพิ่มพลังโจมตีของการกด PA เนี่ยก็ทำให้เรามี damage ที่มากขึ้นนั่นเอง ซึ่งมันไม่ได้เจาะจงว่าเป็น class fighter นะครับ แล้วก็ขอแก้ด้วยว่า class fighter ไม่มี skill ที่เพิ่ม damage chain ตรงๆนะครับ โอเค ถัดมาก็คือ ในบรรดา sup ทั้งหมด sup fighter น่าจะแรงสุดครับ ส่วน Phantom ใช้เวทได้ แต่จะเสีย damage ที่ได้จากแหวน TMGS ก็คือ Twin Machine Gun S Up นะครับ เพราะว่า class Phantom ไม่มี stand ปลอ Gunner Sub Fighter S Low แรงด้วย แต่ก็บอบบางมาก ตัวเลือกที่ safe สุดก็คือ Gunner Sub Hunter แรงเอาตัวรอดได้ มีการตายด้วย ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับว่าถ้าหากเทียบกันระหว่าง Hunter กับ Fighter เนี่ย Hunter มันจะมีทั้งโจมตีกับป้องกันอยู่ด้วย แต่ Fighter เนี่ยมันจะเน้นโจมตีไปเลย ส่วนเรื่องของการ S Low ก็อย่างที่บอกไปว่าการ S Low ไม่ใช่การกด JA ดังนั้นถ้าหากเทียบ2คลาสเนี่ย class Hunter จะโจมตีได้เบากว่าในกรณีที่กดใช้งาน S Low นะ แต่ถ้าหากกดพวกเกี่ยวกับการกด JA เนี่ย class Hunter จะโจมตีได้แรงกว่า แล้วก็มี skill save การตายด้วยนะครับ แล้วก็ถัดมาเรื่องของตัวแหวนนะครับ มันจะเป็นแหวนTwin Machine Gun S Up เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะแหวนวงนี้นะครับมันเป็นแหวนที่ถ้าหากว่ามันมี skill stand ทำงานอยู่ มันก็จะทำให้เรามีพลังโจมตีของตัวอาวุธ Twin Machine Gun เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมซึ่งในเกมนี้นะครับ ตัว skill stand อ่ะมีแค่ 4 คลาสนะ ก็คือ class Hunter นะครับ class Hunter ก็คือจะเป็น skill Fury Stand กับ Guard Stand Fighter ก็คือจะเป็น skill Brave Stand กับ Wild Suit Stand ต่อไปจะเป็น class Braver class Braver ก็คือ Average Stand กับ Weak Stand ส่วน class Browser ก็คือจะเป็น Element Stand กับ Break Stand นะครับ มีแค่4คลาสนี้นะที่มีในเรื่องของตัว Skill Stand หมายความว่าถ้าหากอยากจะใช้ในเรื่องของแหวนวงนี้นะครับ เราจำเป็นต้องเลือก subclass เนี่ยเป็น4คลาสนี้นะถึงจะสามารถ Active ในเรื่องของความสามารถของตัวแหวนได้ เพราะว่ามีในเรื่องของตัว Skill Stand อยู่นะครับคำถามต่อไปนะครับ อยากทราบในส่วน skill tree subclass จะได้ไหมครับ เพิ่งเริ่มสร้าง ID ใน Steam ข้อมูลวิดีโอนี้ดีมากเลยครับ โอเค ขอบคุณครับ ก็เรื่องเกี่ยวกับ skill tree subclass ใช่ไหมหมายถึงที่ผมได้อยู่ป่ะ ก็คือจะเป็นตามนี้นะครับ เป็น class fighter ก็ลองดูเป็นแบบอย่าง แล้วก็ลองปรับแต่งกันดูกันแล้วกันนะครับ ว่าการเล่นของเราเนี่ย เราควรจะอัพแบบนี้ดีไหมจะปรับแต่งอะไรยังไงดี ก็ลองไปอ่านกันดูกันแล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่จะเอาไปใช้งานแบบเป๊ะๆเลยเนี่ยผมขอแนะนำเลยว่าให้อ่านในเรื่องของตัว skill กันด้วยนะครับว่า skill แต่ละตัวเนี่ยมันมีเงื่อนไขในการทำงานยังไงบ้าง อย่างเช่น class fighter เนี่ยที่เป็นปัญหากันจริงๆ ก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว Take Art JA Bonus ใช่ไหมก็คือมันจะมีเงื่อนไขเยอะนิดนึง ก็คือเป็นการกดใช้งานท่า PA เป็นการกดที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็เป็นการกดจะ Attack ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราทำอะไรอันนึงพลาดไปเนี่ย skill นี้มันจะไม่ทำงาน ก็คือจะไม่มีการ Active เรื่องเกี่ยวกับเพิ่มพลังโจมตีให้กับเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการกดใช้งาน PA กดโดนจะ Attack แล้วก็ต้องกดไปซ้ำกันด้วย ถึงจะมีการใช้งานในเรื่องของตัว skill ตัวนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากใครที่จะสแปมท่าเดียวเนี่ย skill ตัวนี้มันจะไม่ทำงานนะ แล้วก็อย่างเช่น class Hunter ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือมีการอัพเรื่องเกี่ยวกับ JA Bonus มีเรื่องของ Full Stand มีเรื่องของการป้องกัน Iron Will อะไรพวกนี้ใช่ไหมซึ่งสำหรับตัว skill โจมตีอย่างเช่น JA Bonus 1 กับ 2 ก็คือถ้าหากว่าเรากดการโจมตีที่โดนจัด Attack มันจะมีการเพิ่มพลังโจมตีที่มากขึ้น แต่ถ้าหากใครที่กดไม่โดนจะ Attack เลย หรือว่าเป็นท่าที่ไม่เกี่ยวข้องกับการกดจะ Attack เนี่ย มันก็จะไม่สามารถใช้งานในเรื่องของ skill พวกนี้ได้ damage ก็จะลดลงไปประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ไปขอ skill อันไหนมาก็ตามนะครับ จะเป็นคลาสนู้นคลาสนี้คลาสนั้นเนี่ย ก็ขอให้อ่านในเรื่องของ skill กันด้วยว่ามันมี skill อะไรบ้าง มัน active ยังไง ใช้งานยังไง แล้วมันเหมาะกับเราหรือเปล่า ก็สามารถปรับแต่งกันได้ตามความถนัดของเพื่อนๆแต่ละคนไปนะครับแล้วก็มาถึงคำถามสุดท้ายนะครับ ช่อง skill 2 กับ 4 ต้องทำไงเหรอครับ ถึงมีช่วยตอบหน่อยก็คือจะเป็นตรงช่อง sub palette ข้างล่างนี้ใช่ไหมโอเค เรามาดูกันทีละอย่างนะครับ ก่อนอื่นเลย ตัวช่องของตัว skill sub palette นั้น หมายเลข 2 กับ 4 ผมตั้งค่าเอาไว้เนี่ย ก็จะเป็นตามนี้นะครับ เริ่มจากหมายเลข 2 ก่อนก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับไคชิคิ PA หรือก็คือ Complex Photon Art นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นการกด PA แบบพิเศษ ซึ่งเกี่ยวรายละเอียดเกี่ยวกับ Complex Photon Art เนี่ย ผมเคยทำคลิปแยกไปแล้ว ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับ ก็กดตัว i และบนขวาตรงนี้ได้เลย แล้วก็ถัดมาก็คือหมายเลข 4 ใช่ไหม หมายเลข4ของผมนะครับ อันเนี้ยมันเป็น skill จากแหวนนะ ก็คือจะเป็น skill jumping dodge นะครับ ก็จะเป็นแหวนวงนี้อยู่ในอันนี้ครับ อันนี้คือตัวแหวน L jumping dodge นะ แหวน L jumping dodge นะครับ ก็คือแหวนที่ทำให้เราสามารถใช้ในเรื่องของ skill หมายเลข 4 ได้ ก็คือเป็น skill ที่ทำให้เราสามารถกระโดดสูงได้นะครับ แต่ว่าเงื่อนไขการใช้งานเนี่ย เราต้องอยู่บนพื้น แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับเวลา cooldown ด้วย ส่วนรายละเอียดของตัวแหวนนี้ผมก็เคยทำคลิปสอนแยกไปแล้วเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ย้อนกลับดูคลิปนั้นหน่อยก็แล้วกันเนอะเดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะหมดแล้วใช่ไหมโอเคประมาณนี้นะครับ เออใช่ เมื่อกี้นี้พูดถึงตัวแหวน L ในเรื่องของ Twin Machine Gun S Up ใช่ไหมก็คือจะเป็น แหวนวงนี้นะครับนี่ครับแหวน L T Machine Gun S Up นะครับ หรือก็คือ Twin Machine Gun Stand Up ในกรณีที่เราใช้งานตัวอาวุธ Twin Machine Gun แล้วก็มีการใช้งานตัว skill Stand อยู่ด้วย มันจะมีการเพิ่มพลังโจมตีให้กับเราประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องของเปอร์เซ็นต์โจมตีเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งอันนี้ผมก็ลืมๆไปแล้ว รู้สึกว่ามันจะประมาณ 10%แล้วเมื่อนี่ครับ มันจะมีการเพิ่มพลังโจมตี S กับ R เนี่ยอย่างละ 10%จากการที่เราตีบวกแหวนวงนี้เป็นระดับสูงสุดแล้วนะครับ แล้วก็อีกวงหนึ่งที่มีการพูดถึงก็คือตัวแหวน R Critical Strike นะครับ แหวน R Critical Strike เนี่ยก็คือมันมาจากตัว skill Critical Strike ของตัว Card Fighter นะครับ แต่ว่าแหวน R เนี่ยถ้าหากมันเป็นแหวนจาก skill ใช่ไหมถ้าหากเราเล่นคานั้นอยู่จะไม่สามารถใช้งานได้ ซึ่งแหวนวงนี้นะครับมันเป็นแหวนที่จะเพิ่มพลังโจมตีของการโจมตี critical เนี่ย 3%เพิ่มอัตรา critical อีก 20%ด้วยนะครับ แต่เนื่องจากว่าผมเล่น class Gunner Sub Fighter ก็เลยใช้งานแหวนวงนี้ไม่ได้ แหวน R ของผมเนี่ยก็เลยจะเป็นวงนี้แทน ก็คือแหวน R F1 Symbol R Class Gunner นะครับ คือแหวนวงนี้เป็นแหวนที่จะมีการเพิ่มพลังโจมตีให้ 1%อัตรา critical 10%แล้วก็ลดความเสียหายที่เราได้รับลงไปอีก 3%ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีที่เล่นเป็น class Gunner Sub Fighter เนี่ย ผมเลือกที่จะใช้แหวน R วงนี้ซะมากกว่า แต่ถ้าหากใครที่เล่นเป็น subclass อันอื่นที่ไม่ใช่ class Fighter เนี่ย ผมก็จะแนะนำว่าให้เลือกเป็นแหวน R Critical Strike นะครับ ที่จะสามารถเพิ่มพลังโจมตีได้มากกว่า ก็คือเพิ่มได้ถึง 3%เลย แล้วก็ยังมีการเพิ่มอัตรา critical อีก 20%ด้วยนะครับผมประมาณนี้นะ ก็ลองไปปรับแต่งใช้งานกันดูก็แล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับในครั้งต่อไปเนี่ย ถ้าหากใครที่ยังมีคำถามอะไรอีกก็จะหยิบมาทำไปก็แล้วกันเนอะแล้วก็ถ้ามีคำถามเกี่ยวกับคลาสอื่นเนี่ย ก็ลองถามมากันมาดูกันละกัน เดี๋ยวจะหยิบหัวข้อเหล่านั้นน่ะมาทำเป็นคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน